Unanimous decision in the blue corner, representing Mongolia,
อ่ะ
Enkh-Amar.
นี่ครับ
ครับทำเต็มที่แล้วครับขอโทษพี่น้องชาวไทยด้วยครับ
ครับ ครับ ไม่เป็นไร
ก็
ต่อไปนี่เราก็ยังต้องฟิตซ้อมสู้ต่อไปนะ
ครับผม
ครับ เป้าหมายก็คือสี่สี่ปีข้างหน้ายังทำได้
ได้ครับ
นะครับ
ครับผม
ฝากบอกมีน้อยกี่
ก็ขอโทษพี่น้องชาวไทยนะครับ ที่ผมแพ้วันนี้นะครับ ที่ทำไม่ได้ที่คว้าตั๋วไปไม่ได้นะครับ ก็ขอโทษด้วยครับ ครั้งต่อไปผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ครับ โอเค